มานี่ครับ ครับวันนี้มาตรวจเช็คอินเวอร์เตอร์ครับ แผงบอร์ดขึ้น IC นี่ครับ ขึ้น C1 54 ครับ ครับผม C1 54 ครับ ตัวนี้ก็แสดงว่าสายมอเตอร์ขาดนะครับ ผมเช็คแล้วครับ มันช็อตอยู่ขั้วมันเลยครับ เป็นพวกหนูหรืออิหยังแห่น แล้วก็สายมันติดกันครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะลองเทสเบิ่งอีกรอบหนึ่งครับ ตัวนี้ผมก็ได้ต่อแล้วครับ ตัวนี้ได้ต่อบัดกรีละ นี่ครับ มอเตอร์หมุนครับ นะครับ บ่ขึ้นแล้วครับผม จะขึ้นอุณหภูมิปกติครับผม นี่แหละครับ C1 54 ครับผม ของซัมซุงอินเวอร์เตอร์ครับผม ครับ จั่งใดก็นี่ครับ ช่างคิมแอร์บ้าน M2 ก็ฝากไว้นำครับผม สำหรับนี้ฝากเป็นความรู้ครับ แก่เพื่อนช่างครับผม ช่างใหม่ครับ ผู้รู้ครับ บ่เป็นหยังครับผม ก็เรียนรู้ไปพร้อมๆ กันครับผม ขอบคุณครับ